สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปของเรา ตอนนี้เอเชียนคัพกำลังมัน หลายทีมลุ้นเข้ารอบ หลายทีมเตรียมเก็บกระเป๋ากลับบ้าน ทีมไทยเราก็เช่นกัน รอลุ้นเหมือนกัน แต่ที่เราลุ้นคือเราจะเจอกับใครในรอบต่อไป เปิดโฉมหน้าทีมที่ไทยของเราจะไปเจอรอบต่อไป ในศึกเอเชียน สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทย หากเข้าที่หนึ่งในกลุ่มเราจะเจอเกาหลีใต้ ที่ตอนนี้มีสี่คะแนน จากการชนะหนึ่ง เสมอหนึ่ง หากเข้าเป็นที่สองของกลุ่ม จะเจอ อุซเบกิสถาน ทีมอันดับสองของกลุ่ม บี ที่ลงแข่งครบแล้ว ทีมอุซเบกิสถาน ผู้ที่ไม่เคยแพ้ใครในเอเชียนคัพหนนี้ ผลงาน ชนะหนึ่ง เสมอสอง ได้สี่ เสียหนึ่ง ผลต่างบวกสาม มีห้าคะแนน หากเข้าที่สาม เราจะเจอกับ อิรัก ผู้ที่ปราบเพื่อนบ้านอาเซียนของเรา อย่างอินโดนีเซีย และผู้หยุดสถิติ สิบ นัดรวดของญี่ปุ่น ขณะเดียวกัน อันดับโลกไทยพุ่งขึ้นมา สิบเอ็ด อันดับ ได้มาเพิ่ม ยี่สิบสองจุดแปดสาม คะแนน ทะยานขึ้นมาอยู่ลำดับ หนึ่งร้อยสอง ของโลก มี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าแปด คะแนน แต้มที่เราได้มา ยี่สิบสองจุดแปดสาม คะแนนนั้น ได้มาจาก ชนะคีร์กิสถาน ได้ สิบแปดจุดเก้าหก คะแนน และเสมอโอมาน ได้ สามจุดแปดเจ็ด คะแนน ส่วนลำดับเอเชียอยู่ที่อันดับ สิบแปด ตามหลังเวียดนามที่อยู่ลำดับ สิบหก เพียง ห้าจุดเจ็ด แต้มเท่านั้นสำหรับนักเตะทีมชาติไทย มีคิวลงเตะแข่งขัน ฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม เพื่อแย่งอันดับหนึ่งของกลุ่ม กับทีมชาติซาอุดีอาระเบีย ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และ ที สปอร์ต เจ็ด